อย่าไปเอาเหตุเอาผล เหตุผลไม่ใช่สัจธรรม เอาความรู้สึกเข้าไปเฉลย ให้รู้สึกก่อน พอความรู้สึกมันเด่นมันใจมันจะมีอำนาจ พระอริยเจ้าก็คือผู้ที่มีสติสมบูรณ์ ขอยกพระจิตมาว่าอุชงกายังปริมุขขังสติงอุปติเปตวา พระขีณาสพ ผู้มีสติเป็นหน้ารอบ มีสติเป็นวินัย คือไม่เผลอ ที่แท้ก็มีความรู้สึกตัวนะ มันความรู้สึกตัวเนี่ย มันจะพัฒนาเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา เพราะว่ารู้สึกอยู่เนี่ยมันจะคิดได้อย่างไรมันจะไปทำบาปได้อย่างไรแม้แต่คิดมันก็ไม่กล้าคิด มันก็เป็นการรักษาศีล เราใส่ใจที่จะรู้อยู่เสมอมันก็เป็นสมาธิ เวลาใดที่มันหลงเกิดขึ้นเราเปลี่ยนเป็นตัวรู้ก็เป็นปัญญา พอทำปั๊บลงไปอยู่ในวงของศีลสมาธิปัญญาทันที โดยที่เราไม่ได้สมาทานมันเป็นศีลสิกขา เป็นศีลที่ทะลุที่ย่อย ไม่ใช่ศีลสมาทานเป็นปริสุทธิศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา เป็นญาณ ทะลุมากๆความหลงมันน้อยลงมันจะเกิดอะไรขึ้น เป็นธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติตัวนี้คือธรรมะล้วนๆธรรมะก็มาจากคำว่าธรรมชาติมันคงเส้นคงวาไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าธรรมชาติ ชีวิตเราถ้าเข้าสู่ธรรมชาติแล้ว ชั่วฟ้านาปี เหนือการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ฟูไม่แฝบ นี่เราฝึก ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เบื้องต้นก็คือความรู้สึกตัวท่ามกลางคือความรู้สึกตัวแม้แต่ฌานสมาบัติ องค์สุดท้าย มีสติแล้วแลอยู่ มีสติแล้วแลอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาฝึกตัวนี้ อย่าไปทำอย่างอื่นลองดู หลวงพ่อจะรับผิดชอบเรื่องนี้ลองดู ในหมู่พุทธบริษัทเราเนี่ยหลวงพ่อไม่มีความพอใจเลย การสอนศาสนาทุกวันนะ มีแต่พิธีรีตองเข้าไม่ถึงที่เป็นสัจธรรมความรู้สึกตัวเข้าไม่ค่อยถึง อยากรับผิดชอบ อยากรับผิดชอบเรื่องนี้ลองดูถ้ามีเวลา จะพาปฏิบัติ หรือถ้า จะไปสุขโตก็ยินดี มีที่ให้พักมีข้าวให้กิน ที่ไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ เนื้อที่500 ไร่ อาจจะเย็นกว่านครสวรรค์นะ <laughs> อากาศดีเย็นเพราะมันอยู่หลังเขาสูง ก็เหมือนท่านพิธีกรว่า เป็นลูกศิษย์เจ้าคณะจังหวัดเลยเป็นสัตธิมหาลิกของท่าน เจ้าคุณจังหวัดเลยเป็นอุปัชฌาย์ ก็เป็นหลวงตาธรรมดานี่แหละตะเปะตะปะมาพบกับวิธีปฏิบัติแบบนี้ก็คิดว่าไม่เสียชาติที่เกิดมากับคนเขา คิดว่า แล้วก็อยากรับผิดชอบเรื่องนี้ลองดูนะ เพราะนั้นใครที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ว่ามีสติต่อเนื่อง เหมือนลูกโซ่ไม่เผลอเนี่ยรู้สึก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 1 วันถึง7 วัน นะ สมควรที่จะให้เวลาแก่ตัวเองบ้าง คนเรานะ เอ้าวันนี้พวกเรามากัน3 ท่าน จะให้ อีก2 ท่านได้พูดสักหน่อยก็ขอจบไว้นี้ก่อนถ้ามีคำถามก็ถามทีหลังเราจะมาพบกันอีก
เราจะสองคนขึ้นพ่อลงไหมก็คือ นะ
อะไรนั่ง
คุณ